อะไรสมหมวย
ไปขุดมัน
ป้าขี่รถยังไปล่ะ
ปลาเล่ง
<laughs> พี่น้องขี่ซาเล้งค่ะพี่น้องสมหมวยบ่ธรรมดาเอาบ่พี่น้องไปซอยบ่
มาได้พี่น้องไปซอยขุดมันจ้า
ฝนตกพี่น้องเอ้ยไปขุดมันเบิ่งดู บ่ธรรมดาเด้เราขี่รถ วี ไอ พี เราเด้ ต้องเอารถคันนี้ไปก่อนนะคะ
บ่ไปก็บ่
อืม เบยป้าเดียสิว่าเปียกบ่ เออไม่ค่ะเบย <laughs> คือคือแต่ <laughs> บรรยากาศ บรรยากาศแบบลูกทุ่งพี่น้อง ป้าเดียใส่สุดหยังสุดหนังบ่ สุดกันฝนรุ่นใหม่พี่น้อง <laughs>
ยันไปอั่น
สุดกันฝนรุ่นใหม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้สมหมวยได้เด้อเอาเอิ้นเอิ้นตัวซอยวะสมหมวยเอิ้นตัวซอยวะ
มาได้พี่น้องไปขุดมันซอยจ้า
เออพี่น้องไปขุดมันซอยนางในเด้อรถนางกำลังสิออกพี่น้อง <laughs> เจ้าเจ้าขี้แบบแอร์ธรรมชาติบ่
อืม
เออพี่น้องแอร์ธรรมชาติกำลังจะออกนะคะแม่ลูกไปเก็บมันพี่น้องมื้ออื่นยัดมื้อนี้ไปไถเราก็เก็บไว้ก้อนตากฝนพร้อมพี่น้องเอ้ยผู้ใดว่างมาซอยน้องหมวยในเด้อจ้า